สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ได้เวลาของเล่าข่าวข้นค่ำคืนนี้วันที่สอง ตุลาคมนะครับก็หลังจากที่เกิดเหตุการณ์รถบัสทัศนาจรนะฮะทัศนศึกษาไฟไหม้
อืม
นะครับแล้วก็วันนี้ก็วันพระ ก็มีประชาชนคนไทยหลายคนก็ทำบุญใส่บาตรอุทิศส่วนกุศลให้กับ เด็กๆแล้วก็คุณครูที่จากไปนะฮะแล้ววันนี้ในที่เกิดเหตุนะท่านผู้ชมฮะ คนไทยเนี่ยเป็นคนที่จิตใจงดงามมากนะฮะวันนี้ในที่เกิดเหตุไม่ว่าจะเป็นบริเวณเกาะกลางนะฮะหรือว่าจะเป็นฟุตบาทนะฮะ
อืม
ก็คือไม่ได้ไม่ได้ข้ามไปตรงเกาะกลางนะฮะ
อืมอืม
แต่ตรงฟุตบาทตรงนี้ก็มีประชาชนนะฮะ ได้นำดอกไม้นำขนมนะฮะ นำ นมน้ำ ไปวางนะฮะ ไว้อาลัยให้กับผู้ที่เสียชีวิตนี่ท่านผู้ชมฮะ
อืม
เห็นไหม น่ารักไหมฮะคนไทยดูสิฮะมีไก่ เค เอฟ ซี ด้วย
อืมอืม
เห็นไหม สั่งไก่ไปให้ไปให้เด็กๆอ่ะ
ใช่
นี่ท่านผู้ชมดูนะฮะ
ใช่
นม
โอ้นี่นม นม
เห็นไหมฮะ
นมโรงเรียนเลย
เออ
สำหรับเด็กๆเลย
มาเป็นแพ็คเลย เห็นไหมฮะขนม อันนี้ต้องก็เป็นบริเวณฟุตบาทแต่ว่าบริเวณเกาะกลางก็มีนะ และและนี่เป็นแฟนกันท่านผู้ชมลองฟังนะฮะ
นี่เราเอาดอกไม้มาวางให้น้องเหรอครับ อืมแล้วนี่มีลูกไหมฮะ แปดขวบอืมรู้สึกหดหู่ใจฮะ
เห็นไหม นี่เป็นแฟนกันเนี่ยมีลูกแล้วเนี่ย
อืม
ก็เอาดอกไม้มาวางให้เห็นไหมอยู่ตรงฟุตบาทท่านผู้ชมดูสิฮะ เพราะนี่เป็นข่าวที่สะเทือนใจจริงๆนะ สะเทือนใจจริงๆคือทำแล้วก็รู้สึกแบบ คือคนทำก็รู้สึกดีอะว่าเออ
อืมอืมอืม
เราก็นี่อันนี้อยู่ตรงเกาะกลางเลยเห็นไหมท่านผู้ชมฮะ มีดอกไม้มีอะไรวางไว้นะฮะ โอ้โหสุดยอดนะฮะ
นี่แล้วก็วันนี้ ก็มีการทำพิธีอัญเชิญดวงวิญญาณ
ใช่ใช่
ของผู้ที่เสียชีวิตจากจุดนี้นะฮะเพราะว่าวันนี้มีการเคลื่อนร่าง
ใช่
ของผู้ที่เสียชีวิตจากนิติเวชของโรงพยาบาลตำรวจนั้นกลับที่อุทัยธานี
คือทั้ง ยี่สิบสาม ร่างเนี่ยต้องชมนะแผนกนิติเวชนะครับ ของโรงพยาบาลตำรวจนะฮะ คือทำทั้งวันทั้งคืน
ใช่
ตั้งแต่เกิดเหตุนะฮะ
ใช่
แล้วก็เมื่อคืนนี้ทำทั้งคืนจนกระทั่งเสร็จเมื่อตอนบ่ายนะฮะแล้วก็นำส่งทั้ง ยี่สิบสาม ร่างนะครับโดยมีทางมูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับ คอยดูแลในเรื่องของการส่งร่างนะฮะหนึ่งร่างต่อหนึ่งรถหนึ่งคันเนี่ยนะฮะแล้วก็ โลงนั้นก็ใส่เหมือนกัน
ใช่
ไม่มีโลงเด็กไม่มีโลงคุณครูนะฮะ
ใช่
โลงขนาดเท่ากันนี่ท่านผู้ชมฮะก็จากการ
เออ
อำนวยการของท่านชาดาไทเศษนะฮะ โทษนะท่านท่านซาบิดาซาบิดาไทเศษมทสาม
เออ
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะฮะ นี่ท่านผู้ชมฮะ หนึ่งคันต่อหนึ่งคน ทำเสร็จในเวลารวดเร็วมากนะฮะ และท่านรัฐมนตรีอนุทินก็ไปนะ นี่คุยกับทางเอ่อมูลนิธิคุยกับพี่บินนะ
อืม ใช่
และก็ท่านผู้ชมฮะ นี่นะฮะ วันนี้เจ้าหน้าที่ของ โรงพยาบาลตำรวจแผนกนิติเวชนะครับ ก็มาตั้งแถวนะครับ มาตั้งแถว ไว้อาลัยแล้วก็ส่งน้องๆนะฮะ ดูเนี่ยท่านผู้ชมฮะ ภาพนี้แบบ ขนลุกเลยอะนะ นี่
นี่ดูดูดูนี่ฮะ หนึ่งคันต่อหนึ่งร่าง
ใช่
แล้วก็ขับไปแล้วก็ค่อยไปแวะอัญเชิญดวงวิญญาณ
เพราะว่าครอบครัวเนี่ยที่มานะฮะจะจะอยู่อีกคันหนึ่งจะอยู่อีกขบวนหนึ่ง
อืม อืมอืม
นะฮะ แล้วก็จะผ่านจุดเกิดเหตุนะฮะ เห็นไหมท่านผู้ชมฮะโอ้ โหภาพนี้เป็นภาพที่สะเทือนใจมากนะฮะ
อืม ก็แบ่งเป็นชุดๆนะฮะ ชุดหนึ่งก็สี่คันบ้างห้าคันบ้าง
ใช่ใช่
นะฮะทีละชุดทีละชุด
ไปเป็นแถวเลยนะฮะ
ใช่ แล้วก็มีแวะอัญเชิญดวงวิญญาณตรงบริเวณจุดที่เกิดเหตุนะฮะ ก็ตรงนั้นก็บรรยากาศก็เศร้าโศกเศร้าสร้อยมาก
ใช่
นะฮะ
โอ้บรรยากาศตรงนั้นแบบ ญาติญาติก็ร้องไห้อะนะฮะ ผู้ปกครองพ่อแม่ที่มานะ นี่ท่านผู้ชมฮะ ก็ตามตามความเชื่อของคนไทย
อืมอืมอืม
นะ ก็อัญเชิญดวงวิญญาณนี่เห็นไหม และคนไทยโดยทั่วไปที่ติดตามข่าวนะคือยิ่งตอนสายตอนบ่ายเนี่ยออดอกไม้และขนมเนี่ยอาหารเนี่ยยิ่งเยอะ ยิ่งเยอะนะฮะ เราก็เชื่อว่าเออเด็กๆก็จะได้ก็จะได้รับไปใช่ไหม นี่ท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวฟังเสียงของท่านรัฐมนตรีซาบิดานะครับท่านท่านมทสามนะฮะ
ทางมูลนิธิไทยเศรษฐ์เนี่ยก็ได้จัดเตรียมรถเป็นรถตู้ทั้งหมดหกคันมินิบัสหกคันนะคะเพื่อที่จะโดยสารผู้ปกครองของน้องๆเนี่ยไปรับตัวน้องๆที่โรงพยาบาลตำรวจแล้วก็ในรถตู้แต่ละคันเนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีท่านแพทองธารชินวัตรเนี่ยท่านก็เน้นย้ำมาว่าจะต้องดูแลเยียวยาจิตใจก็โดยจะมีทีมแพทย์นะคะประจำรถแต่ละคันแล้วก็จะมีทีมของศึกษาธิการจังหวัดแล้วก็มีทีมปกครองนะคะมาช่วยดูในเรื่องของเอกสารแล้วก็ข้อมูลให้ครบถ้วนเพราะว่าพอไปถึงหน้างานแล้วเนี่ยจะได้ทำปฏิบัติงานได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ทางตำรวจเนี่ยก็ได้มีการจัดเตรียมสถานที่เรื่องสถานที่จอดรถไว้เรียบร้อยแล้วค่ะก็คาดว่าจะต้องทำให้เร็วที่สุดนะคะก็ไม่สามารถระบุได้ว่าจะใช้เวลานานเท่าไหร่อะค่ะแต่ว่าทุกอย่างเนี่ยทุกคนก็ทุกหน่วยงานก็พยายามร่วมมือกันทำให้ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วที่สุดค่ะก็เบื้องต้นนะคะทางมูลนิธิ
นี่ครับคุณสบิดานะครับแล้ววันนี้ท่านอนุทินชาญวีรกูลนะครับท่านรองนายกและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
นะคะ
ซึ่งไปที่โรงพยาบาลตำรวจไปอำนวยความสะดวกนะครับในการเชิญเด็กๆนะครับกลับ
ครับ
ภูมิลำเนานะครับ แล้วก็ชื่นชมสถาบันนิติเวชกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ชันสูตรพลิกศพร่างผู้เสียชีวิตนะครับครบทั้ง ยี่สิบสาม คนนะอย่างละเอียด นะเพราะว่าไม่ใช่งานง่ายนะท่านผู้ชมฮะก็อย่างที่เราทราบใช่ไหมฮะว่าโอ้แต่ละร่างเนี่ยก็ถูกนะ
ใช่
ก็คือเสียชีวิตนะขนาดนั้นน่ะ
จากเพลิงไหม้อะ
เออ นี่ฮะ คุณอนุทินก็ชื่นชมนะครับ ทำงานเร็วมากแล้วก็ไปนี่นะฮะ เอ่อไป อยู่ที่ไว้ศพอยู่ที่โรงเรียนก่อนนะฮะท่านผู้ชมฮะ
ใช่ครับ
ก็ทางเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับ ก็พาทั้ง ยี่สิบสาม คนนะครับ ไปตั้ง สวดอภิธรรมศพที่โรงเรียนวัดเขาพระยาสังฆารามห้าคืนก่อนจะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพต่อไปนะครับ นี่นะฮะ ที่นั่นก็ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีท่านธีรพัฒน์คัชมาศนะฮะ ก็ได้เตรียมการสั่งการเอาไว้นะครับ ดูแลเอาไว้นะครับ ทั้ง ยี่สิบสาม คน โอ้โหนะท่านผู้ชมฮะ คือทางมูลนิธิร่วมกตัญญูเนี่ยจัดโลงให้อย่างดีนะครับแล้วก็โลงขนาดเท่ากัน
อืมอืม
ด้วยเหตุผลก็คือให้ทุกคนเนี่ยได้อยู่บ้านหลังใหม่ที่สวยงามนะและเหมือนกันหมด
อืม
โลงสวยนะ
ใช่
โลงงามมากฮะนี่ท่านผู้ชมฮะ
ก
มาอยู่พร้อม็กัน
พิธีเนี่ยจะใช้ที่หอประชุมของโรงเรียน
อ่า
วันนี้ก็มีชาวบ้านก็ช่วยกันนะเข้าไปช่วยกัน จัดสถานที่ทำความสะอาด ตอนนี้ทำไปบางคนก็ร้องไห้ไป นี่นะฮะแล้วก็ ทางคุณอนุทินวันนี้ก็บอกนะครับว่า ได้รับพระมหากรุณาธิคุณนะครับ ว่าได้รับแจ้งมาล่วงหน้าว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงมีความห่วงใยและทรงสลดพระทัยในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และได้แจ้งมาว่าพระองค์ท่านจะรับการจัดการเรื่องงานทั้งหมดไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์ จะมีการพระราชทานเพลิงให้กับผู้ที่ เสียชีวิต แล้วก็กระทรวงมหาดไทยถือเป็นพระมหากรุณาธิคุณมีการสั่งให้ผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีได้ไปจัดการหน้างานให้สมเกียรติกับผู้วายชนซึ่งมีทั้งครูแล้วก็เด็กนักเรียน นี่นะฮะ จะมีการพระราชทานเพลิงศพนะครับหลังจากที่ มีการสวดอภิธรรมห้าวันนะฮะ
สวดที่โรงเรียนฮะ
สวดที่โรงเรียนเลยครับ
ก็ เอ่อเป็นพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงและก็พระราชินีนะฮะที่รับ ทั้ง สิบสาม คนนี้ไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์แล้วก็ดูแลผู้บาดเจ็บด้วย
อืมใช่
นะฮะ ก็จะมีการ พระราชทานเพลิงศพนะครับ แล้วก็ วันนี้ท่านผู้ชมฮะเรื่องเรื่อง
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ